สาวจีนไม่เคยลืมกลับมาขอบคุณเจ้าหน้าที่โผกอดทั้งน้ำตาหลังเคยช่วยชีวิตถูกผัวผลักตกหน้าผาเมื่อ 5 ปีที่แล้ววันนี้ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวสุดประทับใจกันค่ะเมื่อเพจประชาสัมพันธ์กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้เผยแพร่เหตุการณ์ที่สาวจีนกลับมาขอบคุณเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติผาแต้มหลังเจ้าหน้าที่เคยช่วยชีวิตจากเหตุการณ์พลัดตกหน้าผามาค่ะซึ่งนายพิชัยวัชระวงศ์ไพบูลย์ผอ.สำนักงานบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 9 ได้เปิดเผยนะคะว่าได้รับรายงานจากนายประมวลรัตนวรรณหัวหน้าอุทยานแห่งชาติผาแต้มว่าเมื่อเวลาประมาณ 13 นาฬิกาของวันที่ 20 เมษายนนางหวังหนานนักท่องเที่ยวชาวจีนที่เจ้าหน้าที่ได้ช่วยเหลือจากอุบัติเหตุพลัดตกหน้าผาภายในอุทยานแห่งชาติผาแต้มเมื่อ 5 ปีที่แล้วได้เดินทางกลับมายังอุทยานแห่งชาติผาแต้มเพื่อแสดงความขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ให้การช่วยเหลือจากเหตุการณ์พลัดตกหน้าผาอเล็กซานเดอร์มหาราชใกล้กับจุดชมวิวผาแต้มเมื่อวันที่ 9 มิถุนายนในปี 2562 ค่ะโดยในวันดังกล่าวเจ้าหน้าที่ชุดกู้ภัยประจำอุทยานแห่งชาติผาแต้มคือนายไพโรจน์ผิวอ่อนลูกจ้างประจำนายสกุลไทยจันสุขพนักงานราชการนายสรวิทย์มิ่งแมนพนักงานราชการและนายสถาพรพิมาพนักงานราชการได้ช่วยเหลือและขนย้ายผู้บาดเจ็บไปส่งรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลโขงเจียมจนอาการปลอดภัยนะคะซึ่งต่อมาจากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจพบว่าสามีเป็นผู้ผลักเธอให้ตกหน้าผาซึ่งขณะนี้ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะซึ่งในครั้งนี้นางหวังหนานกลับมาที่อุทยานแห่งชาติผาแต้มอีกครั้งและเข้าพบกับเจ้าหน้าที่อุทยานผาแต้มก่อนโผเข้ากอดด้วยความดีใจพร้อมกับกล่าวชื่นชมและประทับใจการทำงานของเจ้าหน้าที่และได้มอบของเพื่อเป็นการขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ได้ช่วยเหลือชีวิตเธอไว้ได้อย่างปลอดภัยการกลับมาของนักท่องเที่ยวครั้งนี้สร้างความปลาบปลื้มและความดีใจให้กับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติผาแต้มเป็นอย่างยิ่งนอกจากนี้การช่วยเหลือนักท่องเที่ยวยังเป็นมาตรการสำคัญของกรมอุทยานแห่งชาติซึ่งมีการเตรียมความพร้อมทั้งอุปกรณ์กู้ชีพกู้ภัยและการฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ให้มีความพร้อมเพื่อให้นักท่องเที่ยวที่เข้ามาท่องเที่ยวในอุทยานมั่นใจในความปลอดภัยอยู่เสมอค่ะขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ